เอ้ยทรงผมอย่างเด๋อเลยท่านผู้ชมดูดิ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วย กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเกมสารไทยนั่นเองนะครับผมแล้วสารไทยวันนี้เราจะมาทำอะไรนะครับผมก็มีการเล่น story นะครับผมของตัวเนื้อเรื่องสารไทยเนี่ย วันนี้ผมจะมาเล่นตามเนื้อเรื่องนั่นเองนะครับผมโดยการที่ เราก็เล่นตามปกติทั่วไปนะครับผมโดยการ เล่นโดยการเก็บเลเวลฟาร์มของนะครับผมอัพค่า status ตัวละครอัพ skill นะครับผม เวอร์ชันนี้จะเป็นเวอร์ชัน PC นะครับผมไม่ใช่ mobile เนาะส่วนใครที่เล่น mobile อยู่ก็สนใจมาเล่นคอมก็สามารถมาเล่นได้นะครับผมเพราะว่า บนคอมเนี่ยก็สนุกไม่แพ้มือถือเหมือนกันนะครับผม ใครที่สนใจก็สามารถโหลดได้ใน Google เลยนะครับผมพิมพ์ไปว่าสารไทย2ก็จะมีเว็บแรกเลยครับผมของ Hard Worker Studio นั่นเองนะครับ โอเคในส่วนของ PC นะครับผมก็มีเหมือน จะเป็น story นะครับผมนักรบโบราณนั่นเองนะครับผมโดยการเก็บกุญแจทั้งหมด8ดอกนะครับผมในการปลดล็อกประตูไปหา monster นั่นเองนะครับผม แล้วจะเป็นยังไงเนี่ยเราไปชมกันเลยครับผม let's go โอเคครับผมในคลิปนี้ผมก็จะใช้เป็นการพากย์เอานั่นเองนะครับผมเพราะว่า ถ้าใช้เวลาการพูดเนี่ยมันจะนานเนาะแล้วผมก็รู้สึกว่าเจ็บคอด้วยช่วงนี้นะ <laughs> ไม่ได้เป็นโควิดแต่อย่างใดนะครับผมเพราะว่าอากาศแถวบ้านผมมันเปลี่ยนบ่อยเนาะแป๊บๆร้อนแป๊บๆหนาวแป๊บๆฝนตกอย่างเงี้ย <laughs> อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับผมช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยใครที่อยู่โซนภาคเหนือนะครับผม โอเควันนี้เราก็มาอยู่ในเกมสารไทยนะครับผมโอเค แล้ววันนี้ผมจะมาฟาร์ม อย่างแรกเลยนะครับผมเราจะมาฟาร์มกันก่อนเนาะฟาร์มเพื่ออะไรนะครับผมฟาร์มเพื่อหา อย่างแรกเลยตัง ตังเนี่ยสำคัญแน่นอนครับผมในการซื้อ item ต่างๆในเกมนะครับผม แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็จะสามารถซื้อไอ้พวกยาพวกอะไรเนี่ยทำให้เราแบบมีชีวิตที่แบบ ยืนมากขึ้นนะครับผมในการไปฟาร์มนั่นเองนะผมจะพูดว่ายังไงดีอะเป็นการยื้อชีวิตนั่นเองนะครับผม <laughs> เนี่ยก็เราก็สามารถเอาของที่เราตีเรามาขายได้นะครับผมเป็นเห็ดหรือว่าเป็นก้อนหินเนี่ยทุกอย่างในเกมสารไทย everything ที่ drop นะครับผมสามารถ ขายได้นะครับผมไม่แพงก็ถูกประมาณนั้นแหละนะครับผม <laughs> ผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกันพูดติดๆขัดๆก็ขออภัยด้วยนะครับผม โอเคแล้วเราไปดูกันว่าผมจะทำอะไรต่อนะครับผมตอนนี้ผมกะว่าผมจะ เคลียร์เกมนะครับผมเคลียร์เกมนี้ก่อนอย่างแรกก็ต้องเป้าว่าจะต้องเคลียร์นะครับผม <laughs> อย่างแรกก็ต้องมาฟาร์มมันก่อนเนาะฟาร์มเงินโอเค ฟาร์มเงินนะครับผมแป๊บเดียวก็ค่ำซะแล้วนะผมใช้เวลาวันแรกไปกับการฟาร์มที่แบบ กระจ้อยร่อยมากนะผมเพราะว่าเวลาในเกมสารไทยมันผ่านไปเร็วมากๆเลยนะครับผม ในตอนนี้เนี่ยผมยังไม่ขอ craft อะไรนะผมเพราะว่าในเกมสารไทยเนี่ยอุปกรณ์ส่วนมากมันสามารถซื้อได้นะครับผมแล้วก็ drop จาก monster drop จาก อะไรต่างๆนานาในเกมนะหรือว่าได้จาก quest ด้วยนะครับผม ที่สำคัญหลักๆในเกมก็คือน่าจะเป็นเรื่องของตังค์นั่นแหละนะครับผมผมก็เลย ซื้อของที่จำเป็นนะครับผมในการเอาไปฟาร์มนะครับผม ในตอนนี้ผมซื้อหน้าไม้มาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันถูกกว่าใน mobile เยอะเลยครับผมใน mobile ก็คือแพงมหาศาลนะแต่ว่าในPC นะครับผม PC จะเป็นอะไรที่ถูกแล้วก็ สามารถใช้ได้ ดีด้วยนะครับผม damage แรงแต่ว่าแลกกับการที่เราไม่สามารถเก็บลูกดอกกลับมาใช้ใหม่ได้ครับผมยิงไปแล้วก็คือเสียไปเลยนะครับผม โอเคในตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่เขาเรียกว่ายังไงถ้าเป็นใน mobile ที่เราเล่นกันก็คือตรง ข้างหลังตลาดนั่นเองนะครับผมข้างหลังตลาดแต่ว่า ถ้าเป็นในเวอร์ชัน PC เนี่ยจะเป็นหลังหมู่บ้านเลยนะครับผมหลังหมู่บ้านต้นตาลนั่นเองนะครับ เราก็มาฟาร์มโครงกระดูกนะครับผมปกติเนี่ยโครงกระดูกจะอยู่ในถ้ำใช่ไหมแต่ว่าเป็นเวอร์ชัน PC นะผมจะอยู่ในป่าเนี่ยตรงนี้นิดนึงนะครับผมประมาณ 4-5 ตัวนะครับผม ในตรงนี้เราก็สามารถฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผมฟาร์มเรื่องของเงินนะครับผมแล้วก็ ในด้านของ item ด้วยนะครับผมแต่ว่าไม่รู้ว่าเกม bug หรือว่าอะไรหรือเปล่านะครับผมว่าน่าจะ bug แหละเพราะว่าถ้าเวลาผมฆ่าไอ้ skeleton ได้เนี่ยเวลาไอ้พวกกล่องมันตกเนี่ยผมยังไม่ได้วิ่งไปเก็บเลยอ่ะกล่องมันหายไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวก็งงเหมือนกัน โอเคแล้วก็ ฟาร์มตรงนี้ไปอีกสักแป๊บนึงนะครับผมก่อนที่เราจะไปใน map ต่อไปผมจะค่อยๆไปทาง map ด้านขวานั่นเองนะครับผมว่า ผมใกล้เข้ากับตัวที่เขาเรียกว่าไงเลเวลผมขึ้นแล้วก็ผมก็จะเปลี่ยนฉากไปหามอนที่เก่งขึ้นนั่นเองว่าผมคิดแบบนี้นะ โอเคในตอนนี้เราก็ฟาร์มกันไป ค่อยๆฟาร์มกันไปก่อนนะครับผม ในส่วนตรงนี้ผมว่าฟาร์มนานอยู่แหละเพราะว่าผมต้องการเก็บในเรื่องของเงินนะครับผมเงินตรงนี้มันอาจจะได้น้อยนิดนึงแต่ว่าได้ค่า EXP เยอะนั่นเองนะครับผมผมก็ไล่ยิงไปเรื่อยเลยครับผมตอนนี้ ท่านผู้ชมจะสังเกตว่าผมใช้ skill นะครับผมในเวอร์ชันของ PC เนี่ยจะมีเรื่องของ skill นะครับผมแต่ว่าใน mobile เนี่ยยังไม่มี skill เข้ามานะครับผมแต่ว่ารู้สึกว่าจะมีเร็วๆนี้นะครับผมเห็นพี่ซันเขาเขียนโค้ดไว้แล้วนะครับผมเป็นการ skill activate นั่นเองนะครับผม โอเคผมกลับมาที่ในหมู่บ้านนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปทำการขายของที่ผม ฟาร์มมานั่นเองหรือว่าไปดูอุปกรณ์ชิ้นใหม่ๆนะครับผมในการอัปเกรดตัวละครนะครับผมของที่ผมได้มาเนี่ยผม ส่วนมากจะขายนะ จะขายให้หมดเลย ตอนนี้ผมก็เลือกดูอาวุธนะครับผมอาวุธใน เวอร์ชัน PC เนี่ยเราจะ ใช้ถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมจะไปขุดแร่ก็ต้องซื้อจอบเหมือนใน mobile เปียบเลยนะครับผมแต่ว่าผมไม่ได้เข้านั่นเองนะครับแต่ผมก็ซื้อไว้นะผมซื้อไอ้พวกมีดอะไรไว้นะผมเผื่อว่าเอาไป ตัดต้นไม้หรือตัดใบตองหรือว่าทิ่มอะไรสักอย่างเนี่ยทิ่ม ผ่านไปอีกวันแล้วนะครับผมท่านผู้ชมผมก็ยังกำลัง หาเงินซื้อของอยู่เหมือนเดิมนะครับผม <laughs> ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรได้บ้างนะตอนนี้ผมก็น่าจะซื้อ ลูกซองแล้วนะครับผมเพราะว่าลูกซองใน PC นะครับผมสารไทย PC ถูกกว่านะครับผมมันถูกกว่ามันยังไม่ถึงหมื่นเลยดูดิราคาไม่กี่บาทเองนะผมไม่กี่ตังเองแล้วก็กระสุนลูกซองเนี่ยเป็น ถูกนะครับผมถูกมากๆนะครับผมเป็นลูกละ16 บาทนะครับผมท่านผู้ชมคิดดูดิยิงยันฟ้าสว่าง16 บาท แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหัวหน้าหมู่บ้านนะผมเป็นอัศวินผมก็ได้รับโล่มาแบบงงๆนะ อยู่ๆก็มาถามว่าจะเข้าร่วมการรบหรือเปล่านะครับผมแล้วผมก็กดเข้าร่วมไปเลยผมเป็นทหารนั่นเองนะครับผมแล้วก็ได้รับโล่ไม้กากๆมาอันนึงนะครับผม โอเคผมไม่รู้ว่ามันจะกันอะไรได้หรือเปล่านะเดี๋ยวลองไปลองกับไอ้พวก skeleton ดูนะผมก็ไม่อยากลองหรอกจริงๆแต่ ในเวอร์ชัน PC เนี่ยมันดีอย่างหนึ่งก็คือมันไม่มีโหมดที่แบบเขาเรียกว่า hardcore นะครับผมหรือว่าโหมดที่แบบเอาจริงอ่ะเหมือนใน mobile นะครับผมคือตายแล้วลบ save มันไม่มีนะครับผมถ้าเป็น PC ก็คือมันสามารถ warp ไปเกิดที่บ้านนะครับผมหรือว่าจ่ายเงิน 1,000 บาทเพื่อซื้อเกิดนั่นเองนะครับผม โอเคตอนนี้ผมก็ฟาร์มต่อเรื่อยๆนะครับผมก็ไม่มีแผนว่าจะไปทำอะไรต่อเพราะว่าตอนนี้ก็คือต้องการตังเอาไปซื้อเสื้อผ้านั่นเองนะผมเพราะว่าเราซื้อเสื้อผ้าเนี่ยมันจะช่วยมากเลยนะครับผมในการที่จะ def body ของเราไม่ให้ monster เนี่ยตีเราแรงนั่นเองนะครับผม โอเคผมขยับมาอีกหน้านึงก็คือเจอกับพวกหมูป่านั่นเองนะครับผมสังเกตว่าหมูป่าในเวอร์ชันของ PC เนี่ยน่ารักกระปุ่มกระปิ่มนะครับผม <laughs> มีลูกหมูด้วยดูดิแต่ว่า เอฟเฟกต์มันก็คล้ายๆกันอยู่นะใน mobile กับ PC ใช่ไหมน่าจะเป็นโมเดลตัวเดียวกันนะครับผมเนี่ยน่าจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าไงอะรูปตัวเดียวกันแต่สังเกตได้ว่ามีบอสหมูนะครับผมหมูป่าตัวยักษ์นั่นเองครับผมหมูยิงแทบไม่เข้าอะท่านผู้ชมดูดิแข็งโคตร ถ้าเป็นในส่วนของ mobile ก็จะเป็นอะไรอะเสือใช่ไหมเสือที่เป็นสัตว์ป่าที่โหดที่สุดนะครับผมแต่ว่าใน PC เนี่ยจะมีทั้งสองเลยครับผมมีทั้งหมูป่าแล้วก็มีทั้งเสือแล้วก็ที่หลักๆเนี่ยถ้าเจอกลางคืนเนี่ยรู้สึกว่าจะมีกระสือนั่นเองนะครับผมกระสือน่ากลัวเลยนะครับผม <laughs> มีกระสืออยู่ในป่าด้วยนะครับผมในเวอร์ชันของ PC เนาะมีอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับผมที่เวอร์ชัน mobile เนี่ยที่ไม่เข้านะยังไม่เข้านะครับผมพี่ซันกำลังพัฒนานั่นเองนะครับผมว่าในอนาคตน่าจะมีโหมดเยอะกว่านี้มีโหมดเยอะกว่านี้นะครับผมมีอะไรใหม่ๆเข้ามาเยอะแยะเลยนะครับผม โอเคในส่วนตรงนี้นะครับผมเป็นการซอยจิ้นนะครับผมซอยจิ้นเนี่ยภาษาเหนือเรียกว่าซอยจิ้นนะครับหรือว่าเป็นการสับเนื้อนั่นเองนะครับผมเป็นการแล่เนื้อจากหมูป่าตัวที่เราฆ่านะครับผมถ้าใน mobile เนี่ยมันแล่ได้เท่าไหร่อ่ะไม่รู้ว่าได้กี่อันนะประมาณ 2-3 ชิ้นไหมแล้วก็ได้กระดูกด้วยแต่ว่า ในเวอร์ชันของ PC เนี่ยบอกเลยว่าเนื้อเป็นเนื้อนะครับผมสับทีนึงได้ทีละ5ชิ้นเลยทีเดียวนะครับผม ถ้าเป็นใน mobile เนี่ยผมว่ารวยไปนานแล้วนะครับผม <laughs> สับทีนี่คือแบบโอ้โห ตังแบบเยอะอะมันสับทีหนึ่งได้5ชิ้นนะดูดิท่านผู้ชมคิดดูแล้วผมฟาร์มทีหนึ่งฟาร์มทีละ 4-5 ตัวแล้วมอนมันก็เกิดไวด้วยไง มันไม่เหมือนใน mobile นะครับผมมอนนี่เกิดไวนะ แล้วเราก็จะได้ประมาณ 300-400 อ่ะต่อการแบบคิวหมูอ่ะคิวหมูผมคิดว่าคิวหมูแล้วกันพูดว่าคิวหมู การคิวหมูนะครับผม แล้วก็มีกระต่ายนี่เวอร์ชันของ mobile ก็มีเนาะเหมือนกันโอเคผมก็เริ่มฟาร์มพออิ่มๆตัวแล้วผมก็กลับไปขายของที่หมู่บ้านหน่อยแล้วกันนะครับผมไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่นะ ตอนนี้เราก็เดินทางกลับหมู่บ้านนะครับผมสังเกตว่ามันวิ่งไวมากๆนะครับผมเพราะว่า มี skill ของช่างนะครับผมมี skill ของช่างเป็น skill ตัว W นั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมสังเกตที่ตัว W นะครับผมที่สีฟ้าๆเนาะเป็นแถบ skill นั่นเองนะครับผมจะมีรูปพุ่งอยู่พุ่งคือแบบวิ่ง ตรงนี้เป็นการทำบุญนะครับผมตอนนี้เวอร์ชันของ mobile ก็ยังไม่ได้อัปเดตเข้ามานั่นเองนะครับผมเป็นการอัพแต้มบุญนะครับผมถ้าแต้มบุญตรงเนี้ยเรา kill หรือว่าฆ่า monster อะไรสักอย่างหนึ่งในเกมอ่ะแต้มบุญเนี่ยมันจะลดนะครับผมลดไปเรื่อยๆนะครับผมยิ่งแต้มบุญเราน้อยเนี่ยมันก็โอกาสที่เราจะมีโทษเนี่ยเยอะมากขึ้นครับผมโทษนี่คืออะไรถ้าสมมุติว่าแต้มบุญท่านผู้ชมเนี่ยติดลบนะครับผมประมาณ 3 4 500เนี่ยประมาณเนี้ย มันจะมีเขาเรียกว่าไงนะมันจะมีพวกทหารนะครับผมที่เราไปร่วมมือกันเมื่อกี้มันจะมาไล่จับเรานะครับผม <laughs> ก็แปลกดีเนาะ เป็นอะไรที่ขำขันมากๆนะครับผม แต่ว่าแต้มบุญเนี่ยได้ก็ง่ายๆครับผมในการไปทำบุญนะครับผมหรือว่าเอาเห็ดเนี่ยไปฝากหลวงพี่นั่นเองนะครับผมหรือว่าไปทำบุญนะครับผมซื้อของตามตลาดไปก็ได้นะครับผมแล้วก็ไปกดให้หลวงพี่นั่นเองนะครับผมแล้วเราก็จะได้แต้มบุญมา แต้มบุญเนี่ยเอาไว้กันเราแบบเวลาติดคุกอ่ะ ในเวอร์ชันของ PC เนี่ยถ้าเราตายหรือว่าเราแบบแต้มบุญยังลดอยู่ประมาณ 4-5 พันอย่างเงี้ยแล้วตายอ่ะมันจะเอาไปจำคุกนะครับถูกจำคุกนั่นเองนะผมเราต้องตีหินบาปหินกรรมหินบาปนะครับผมของเราอ่ะก้อนเบ้อเริ่มอ่ะก้อนโคตรใหญ่แล้วแบบเลือดโคตรเยอะนะผมยิ่งเราติดลบคะแนนความดีมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งก้อนใหญ่เท่านั้น โคตรเจ๋งเลยนะครับผมเวอร์ชัน PC ผมโคตรชอบเลย มันมีครั้งนี้ผมติดลบประมาณ 20,000 อ่ะแต้มแบบเป็นแสนอ่ะผมนั่งตีแบบโอ้ท้อเลยเปิดแบบ คลิก auto ไว้แล้วไปทำอย่างอื่นอ่ะเพราะว่าไม่อยากเล่น save ใหม่นั่นเองนะครับผม <laughs> โอเคในส่วนนี้ผมก็มาอัพเป็นส่วนของรองเท้านะครับผมมาซื้อรองเท้าแล้วมีรองเท้าใส่แล้วนะครับผม แล้วก็หาเขาเรียกว่าอุปกรณ์เพิ่มเติมผมซื้อกระสุนซื้ออะไรเพิ่มนะครับผม ผมได้ปืนลูกซองมาแล้วเห็นไหมท่านผู้ชมมันถูกนะครับผมเราฟาร์มแป๊บเดียวเราก็ได้มาแล้วกับลูกซองในโหมดของ PC นะครับผมแป๊บเดียวได้มาแล้ว นะครับ โอเคท่านผู้ชมพอเราอัพ status เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ได้เวลาไปฟาร์มกันต่อนั่นเองต่อไปผมจะฟาร์มเลเวลนะครับผมเพื่อเก็บ status นั่นเองนะครับผมจะไปอัพ AGI เหมือนใน mobile เนี่ยว่ามันจะยิงคิยิงแรงเหมือนกันหรือเปล่านะครับผมก็จะไปฟาร์มที่เดิมนั่นแหละเพราะว่าไม่มีที่ไหนฟาร์มแล้ว ทั้งในเวอร์ชัน PC และ mobile เนี่ยเราสามารถฟาร์มที่เดียวกันได้เลยนะครับผมแต่ว่ามันจะงงๆเรื่องของ map นั่นเองนะครับผมเพราะ map ของ PC กับ map mobile เนี่ยมันไม่ค่อยเหมือนกันนะแต่ก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่เนาะ มันก็แบบพอรู้เรื่องอะวิ่งไปซ้ายวิ่งไปขวาแล้วมันจะโผล่ตรงไหนอะ แต่เอาจริงๆผมเชียร์ในเวอร์ชันมือถือนะเพราะว่าภาพมันสวยนะครับผมภาพมันสวยแล้วก็มันดู smooth นะครับผม แต่ถ้าเรื่องของเอฟเฟกต์หรือว่าลูกเล่นอะไรที่เยอะๆนะผมให้ PC ดีกว่า <laughs> โอเคผมก็ buff skill นะท่านผู้ชมสังเกตตรงตอนที่ผมใช้ skill ดิ skill ตัว Q กับ W เนี่ยถ้าเวลาเราใช้เนี่ยแล้วยิงโอ้โหบอกเลยว่า M16 ดีๆนี่เองนะผมปุ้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 มนั่นเอง <laughs> ยิงโคตรเร็วแล้วก็โคตรรัวด้วยนะครับผมท่านผู้ชมดูดิ ตอนนี้ผมมาซอยจิ้นอยู่นะครับผมซอยจิ้นต่อโอเคผม buff skill แล้วก็ยิงนะครับผมดูดิท่านผู้ชม คือโคตรโคตรแบบโคตรแรงโคตรเร็วนะผม เนี่ยดูแบบซอยจิ้นรัวๆนะผม ดูดิเฮ้ยยิงแล้วรู้สึกว่า monster ติด stun ด้วยเนาะเวลายิงแล้วโดนยึดขาดูท่านผู้ชมดูดิดูดิดูดิ มันขยับไม่ได้เลยอะ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง อุ้ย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 ตายยากแท้เลือดผมว่ามีประมาณหลักหมื่นนะครับผมหลักหมื่นหลักหมื่นประมาณ 7-8 หมื่นเนี่ยประมาณนี้ละมั้งผมยิงไปเยอะอยู่นะ หรือว่า 50,000นะประมาณนี้เนาะผมยิงดอกละ 1,200 นะเมื่อกี้อุ้ยถือว่าแรงนะ ดูเวลผมก็ยัง น้อยๆอยู่นะผม <laughs> น้อยน้อยน้อย โอเคระหว่างเราฟาร์มเลเวลไปเนี่ยเราก็เก็บเนื้อหมูไปด้วยนะครับผมเพื่อจะให้เราเนี่ยมีตังค์ด้วยนั่นเองนะผมสังเกตว่าตังค์ผมเนี่ยน้อยนิดมากนะผมหลักพันอ่ะมีหลักพันนะครับผม แล้วก็เก็บ status ไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะไปคิดทีหลังว่าผมจะอัพอะไรดีว่านะครับผมในการไปสู้กับ monster ใน map นั่นเองนะครับผม โอ้โห แบบมันมือจริงๆมันมือเวอร์ชัน PC มันเป็นมันมือมากนะผมในการฆ่าหมูแล้วแบบซอยเนื้อ ปิ้งปิ้งปิ้งกันเลย ในส่วนนี้ผมก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆผมยังไม่มีแผนว่าผมจะ craft ของหรืออะไรนะเพราะว่า map แรกเนี่ยผมว่ามันน่าจะง่ายอยู่นะ ผมยังไม่แบบ เจอมอนที่แบบผมสู้ไม่ได้อะมันก็พอสู้ได้อยู่นะผม ฟาร์มกันยันเช้าท่านผู้ชมดูดิ <laughs> โอเคในส่วนของตรงนี้นะผมเดี๋ยวผมจะ รีบฟาร์มแล้วก็ ลองไปทางขวาดูผมไม่รู้ว่าจะเจออะไรทางขวานะอันนี้จริงๆเพราะว่าผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าทางขวาเนี่ย น่าจะมีซุ้มโจรหรือว่าคนป่าไม่รู้อ่ะจำไม่ได้อ่ะ แต่ผมรู้สึกว่าจะเป็นหนึ่งในกุญแจนะครับผมหนึ่งในกุญแจหรือว่าหนึ่งในแผนที่ของเรานั่นเองครับสังเกตตรง ในเกมนะครับผมล่างขวาเนี่ยมันจะมีแผนที่นะผมเหมือนรูปถาดพิซซ่าท่านผู้ชม <laughs> เห็นปะ นั่นคือแผนที่นะครับผมตอนนี้เรามี1ดอกเวลาเข้าเกมมามันจะให้1ดอกนะครับผมคือแผนที่ที่อยู่บ้านนั่นเองนะครับผม <laughs> โอเคในแมปตรงนี้นะครับผมจะมีหมาป่าเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับผมหมาป่าเนี่ยค่อนข้างที่จะตีแรงนะครับผมแล้วก็ ตีเร็วแล้วก็อยู่กันเป็นฝูงด้วยนะครับผม ดูดีเป็นศัตรูที่วิ่งไวมากๆนะครับผมโอเคผมวิ่งไปทางขวานะครับผมไปวิ่งไปทางขวาแล้วผมก็ buff skill ด้วย โอ้ยตรงนี้หมูเยอะเลยดูดิดูดิดูมันห่วงดิดูมันหิวผมดิโอ้โห ถ้าสมมติว่าเวล1แล้วหลงเข้ามานี่โดนขวิดตายเลยนะเนี่ย ดีที่ผมแบบมีปืนแล้วนะครับผมในการเข้าป่าก็ต้องมีปืนนะผม ตรงนี้ก็เป็นพานหม่องนั่นเองท่านผู้ชมสังเกตว่าจะเป็นพานหม่องนะผมพานหม่องในเกมตอนที่เราอยู่โมบายเนี่ยพานหม่องนี่จะอยู่ใกล้ๆกับทหารเลยนะครับผมแต่ว่ามาตรงเนี้ยพานหม่องเนี่ยอยู่บนเขาเรียกว่าไงอยู่บนที่พักอะอยู่บนเขาเรียกว่าไงนะภาษาแบบนายพรานอะผมไม่รู้จักว่ะ อยู่บนหิ้งเหรอไม่ใช่หิ้งดิเอ้ยอะไรไม่รู้อะที่เป็นแบบเขาเรียกว่าไม้ไผ่แล้วผูกกับต้นไม้อะ โอเคผมเจอคนป่าแล้วท่านผู้ชมอุ้ยโคตรเท่ มา เข้ามา คนป่าของเวอร์ชัน PC เนี่ยจะมีการปาเขาเรียกไม่ใช่การปาในการเป่าลูกดอกนะผมการเป่าลูกดอกนั่นเอง แต่ว่าในเวอร์ชันของ เอ้าตาย แต่ไม่เป็นไรนะผมในการตายของเราเนี่ยเราสามารถซื้อกลับคืนมาได้นั่นเองนะครับผมแต่เราก็ต้อง save ไว้นะเพราะว่าก็เปลืองตังค์อยู่นะ ไม่ใช่แบบง่ายๆนะ แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมไม่มีตังค์เนี่ยก็สามารถกดเกิดได้นะครับผมโดยการ warp กลับไปที่ บ้านนะครับผมหมู่บ้านเลยนะครับผมหน้าบ้านของเราเลยนั่นเองเราต้องเสียเวลาเดินมาอีกนะ <laughs> โอเคอู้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 โคตรเยอะโคตรเยอะ ผมขออัพ status ก่อนแล้วกันไม่งั้นยิงมันแบบนัดเดียวไม่ตายนะครับผม ในส่วนของตรงนี้นะผมถ้าเราเข้ามาแล้วเราไม่มีพวกปืนหรือว่าอะไรที่มันแบบนะที่มันฆ่ามันได้หรือว่าใช้มีดเนี่ยผมว่าจะเสียเปรียบมากๆเลยเพราะว่าคนป่าทิ่มแรงมากๆแล้วก็ทิ่มรัวด้วยอ้าวเจอแล้วท่านผู้ชมนี่ไง ตรงนี้คือเสาคนบ้านั่นเองนะครับผมเสาคนบ้าก็เป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญนะครับผมในการไขไปเจอบอสตัวสุดท้ายหรือว่าตำนานนักรบโบราณนั่นเองนะครับ แต่ว่าเราไม่สามารถตีเสาได้นะท่านผู้ชม เราไม่สามารถยิงเสาให้แตกได้นะไม่งั้นมันจะโกงเกินไปนะครับผม มันให้เราเนี่ยทำการใช้อาวุธระยะประชิดนะครับผมเป็นพวกมีดหรือว่าใช้หมัดนั่นเองในการต่อยหรือว่าการตีนะครับผมการตีเสานั่นเองนะครับผม อุ้ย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 ท่านลงไปนี่ผมจะแตกไหมเนี่ยท่านผู้ชมดูดิ ต้องบัฟแล้ววิ่งแบบวิ่งจุกยิงอ่ะไม่งั้นไม่ไหวนะครับผมลงไปแบบหนึ่งๆกับมันตอนเนี้ยผมมีหวังเละนะครับผมเละเละอย่างเดียวเลย รู้สึกว่าจะสู้ไม่ไหวด้วยตอนที่อยู่หน้าเสาเนี่ยรู้สึกว่าจะมีตัวหนึ่งที่ใส่หน้ากากใช่ไหมน่าจะเป็นบอสนะครับผมน่าจะบอสใหญ่ของที่นั่นเลย <laughs> เป็นหัวหน้าชนเผ่านะน่าจะเป็นหัวหน้าชนเผ่าด้วย ผมขอ กลับไปบ้านแล้วไปดูแบบจะมีอะไร อะเจอตรงนี้พอดีเดี๋ยว มียาเขียวแล้วนะผมท่านผู้ชมผมลืมไปว่า ในเวอร์ชันของ PC นะครับผมมีการขายยาแดงกับยาเขียวอยู่ที่ยา พันหม่องนั่นเองนะผมพันหม่อง ไม่ใช่ยาหม่องนะเมื่อกี้ผมจะพูดว่ายาหม่องนะครับผม <laughs> เนี่ยอยู่ที่พันหม่องนะครับผมเราซื้อยาเขียวกับยาแดงนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ได้ยาวๆนะครับผมต่อไปก็เซตปุ่มนะครับผมเอามาวางในปุ่มที่เราถนัดนั่นเองนะครับผม โอ้ยมันมือเลยทีนี้ผมจะวิ่งป่าราบแหละ ตอนนี้ผมใช้กล้องแล้วมันบังเรื่องของเลือดอ่ะเดี๋ยวไว้ EP หน้าผมจะแก้ให้นะครับผมในการเห็น HP ของผมเลย HP อู้ดูดิท่านผู้ชมดูดิ ตีโคตรแรงอะ ตาย ผมยอมรับนะว่าตรงนี้ผมหงุดหงิดอะถ้าสมมติว่าเราเกิดกดเกิดช้าเนี่ยมันก็จะไปเกิดหน้าบ้านให้เรานั่นเองนะผมว่าผมต้องแบบเสียเวลาเดินไปที่แบบไอ้พวกคนป่าอีกแล้วนะผม ดูดิตอนกดนี่อย่างเร็วอะท่านผู้ชม ว้าว โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันตรงที่หน้าชนเผ่าดีกว่าผมจะใช้เวลาเดินไปอีกไกลเลยแหละดูดิ อ๋อยังไม่ถึงตอนนี้เลยโอเคเดี๋ยวไปเจอกันตรงนู้นนะครับผมไป let's go โอเคตอนนี้ผมก็ถึงตรงหน้าวัดแล้วนะครับผมกำลังไปตรงที่เดิมที่ผมเสียชีวิต <laughs> เพราะว่าหิวไม่ทันนะครับผมเพราะว่าหิวไม่ทันด้วยแล้วคนป่ามันลุมอ่ะมันตีแรงนะผมตีแรงก็ตีรัวด้วยครับผมเลือดผมเนี่ยมีแค่พันกว่าเองจะไหวเหรอ โดนทิ่มไม่กี่ทีนะผมก็ล่วงแล้วเพราะว่าทิ่มรัวมากๆเลยผมตัวเลขแบบ damage อ่ะไอพวกที่โชว์ damage ก็คือขึ้นรัวๆตึ๊ดๆๆๆอ่ะ โอเคเราจะไปบู๊กันต่อกับคนป่าครับผมเราจะไปช่วงชิงเสามาก่อนนะครับผมแผนที่ของเราอยู่ตรงนี้นั่นเองครับผมผมจะไม่ยอมแพ้แล้วผมจะ สู้กับมันนะครับผม โอ้ยโอ้ย จังหวะนี้เราต้องจุกแล้วก็จุกยิงจุกยิงพันยานะครับผมจุกยิงพันยาเรื่อยๆนั่นเองนะครับผม จุกยิงแล้วก็พันยาไปเรื่อยๆนะครับผมจังหวะนี้ ดูดิโอ้โหโคตรเยอะผมไม่รู้ว่าผมจะไหวกับมันหรือเปล่านะเพราะว่าผมก็อยากได้กุญแจดอกแรกมานะครับผมเพราะว่ามันจะเป็นก้าวต่อไปนะครับผมในการ เขาเรียกว่าไงหาแผนที่อันต่อไปนั่นเองนะครับผม ดูดิถ้าผมใช้ดาบสู้กับมันคือไม่ไหวจริงๆไม่ไหวจะเคลียร์ ดูเลือดผมตรงแถบสีเขียวเกือบหมดหลอดนะเมื่อกี้โอ้ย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  ดูดิท่านผู้ชมดูท่านผู้ชมดูดูโอ้ผมต้องรีบปั๊มยาแบบรัวๆแล้วก็ buff skill นะครับผม เอาจริงๆถ้า เราใช้ มีดเนี่ยผมว่าผมไม่ไหวเลยได้โอกาสแล้วได้โอกาสแล้วผมตอนนี้ผม กระทืบเลยดีกว่า ฟันเสาให้เละดีกว่าโอ้เสาคนป่าที่ทำจากอะไรเนี่ย มันก็ทำลายยากนะท่านผู้ชมเลือดมันก็ค่อนข้างเยอะนะผมกดรัวๆเอาจริงๆตอนที่ผมเล่นอ่ะปวดนิ้วเลย ก็คิดถึงเหมือนกันนะกว่าจะกลับมาฟันเสานี้ได้อีกทีผมใช้เวลา ประมาณกี่ปีอ่ะ ผมไม่รู้ว่ากี่ปีนะที่ผม ไม่ได้เล่นเกมสารไทยนะตั้งแต่ ผมเรียนจบ ตั้งแต่ผมเข้ามาไอ้นั่นดิเข้าเรียนปวสเฮ้ยปวช ตั้งแต่ปีหนึ่งนะผมไม่ได้เข้าแบบไม่ได้เล่นเกมสารไทยเลยอะเอาจริงๆเพิ่งกลับมาเล่นตอนเรียนจบเนี่ยเพราะว่าคิดถึงนั่นเองนะผมเพราะว่าอยู่บ้านก็ช่วงนี้ก็ว่างๆนั่นเองเพราะว่าผมก็ไม่ได้ไปไหนเนาะอยู่บ้านนะครับผมแล้วก็ ทำ YouTube นี่แหละนะชิวๆนะครับผม โอเคตรงนี้มาแล้วนะครับผมผมยิงแบบ ไม่เขาเรียกว่าไม่ยั้งอะไม่ยั้งมืออะแล้วผมเพราะผมอยากได้เสานี้มากๆนะผม ซอยเรื่อยๆเลยกัน เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ได้เสาแรกมาแล้วก็สังเกตที่มุมขวาล่างเหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่าเราจะได้คีย์หรือว่ากุญแจดอกที่2นั่นเองนะครับผมเราได้มาเรียบร้อยแล้วเย้ แล้วผมก็ได้ skill ใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมเป็น skill กางเต็นท์เนาะเพราะว่าผมเรียนสายช่างไง ไม่ใช่ผมเรียนจริงๆนะหมายถึงในเกมของผมเนี่ยใน role ของผมเนี่ยเพราะว่าเป็น skill ช่างนั่นเองนะครับผม skill ช่างของเราเนี่ยจะมี skill เต็นท์นะครับผมที่สามารถกางแล้วก็นอนในป่าหรือว่าพักแรมได้นั่นเองโคตรเจ๋งเลย ไม่ต้องไปซื้อแบบในเขาเรียกว่านะในตลาดอะเหมือนใน mobile นะผมต้องซื้อเต็นท์ 1,000 บาทที่คาวบอยโอ้โห อันนี้มี skill อะท่านผู้ชมคิดดู และในเร็วๆเนี่ยเพราะว่าพี่ซันจะผมว่าน่าจะเอาลงนะผมน่าจะเอาลงในเวอร์ชันของ mobile นะครับผมทำให้เราเนี่ยสามารถใช้ skill ของเราได้นั่นเองนะครับผม โอเคตรงท่านผู้ชมตรงนี้ผมภูมิใจนำเสนอมากเพราะว่ามันเป็น ค่ายโจรนะครับผมใน mobile เนี่ยยังไม่มีนะครับผมอันนี้ ตรงนี้น่าสนใจมากๆนะครับผมเพราะว่าค่ายโจรเนี่ยมันสามารถ drop ปืนนะครับผม drop ปืน นี่อันนี้ drop หมวกนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปทางนี้ที่ผม ตรงนี้รู้สึกว่ามีป่ะนะมีหรือเปล่า มี key อีกดอกหนึ่งน่าจะอยู่ในค่ายทหารนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะ ใช่ปะ ไม่รู้เหมือนกันนะจำไม่ได้อะอันนี้พูดจริงๆนะไม่ได้ตอแหลหรือว่าอะไรเลยนะแบบจำไม่ได้จริงๆเพราะว่าไม่ได้เล่นนานนะครับผมลืมอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันหน่อยว่ามันแบบจะประมาณไหนนะครับผม มันมือดีนะไอ้พวกโจรพวกนี้นี่ยิงมันมือ มีนะครับผมนี่ท่านผู้ชมไปที่เป็นเต็นท์อ่ะโอ้ชิต ท่านผู้ชมผมตายแล้วผมก็ลืมดูตรงเขาเรียกไงพลังความดีอ่ะ เฮ้ยจบเลย ท่านผู้ชมสังเกตว่าจะมีรูปกะโหลกสีแดงขึ้นนะครับผมนั่นคือเราติดสถานะแบบโดนไล่ล่าอยู่นะครับผมถ้าเรา ยังไม่ตายแล้วเราแบบไปเดินในหมู่บ้านเนี่ยเผลอๆจะโดนทหารเนี่ย โจมตีเราได้นะครับผมโจมตีเราได้ แต่ไม่เป็นไรผมมี skill ตีไวอยู่นะครับผมเราก็ตีหินให้แตกแล้วเราก็ออกไปสู่โลกอิสระของเรานั่นเองนะครับผมแล้วเราก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วกุญแจดอกแรกแล้วเราก็เจอกุญแจดอกต่อไปแล้วแต่ว่า ท่านผู้ชมเห็นป่ะผมกระโดดลงมาทีเดียวคือนอนอยู่กับที่เลยนะครับผม เพราะว่าโจรยิงแรงมากนะครับผมมันแปลกไปจากคนป่าเพราะว่ามันใช้ปืนนั่นเองนะครับผม แล้วก็ผมได้ตังมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับผมในการทำลายเสานะครับ โอเคผมมาซื้อของที่จำเป็นแล้วก็จะซื้อของที่เอาไปให้หลวงพี่หน่อยละกันนะครับผมเพราะว่าคะแนนความดีผมเนี่ยมันลดลงเรื่อยๆแล้วนะครับผมแล้วตอนนี้ผมก็ไปชวน3เกรียนเทพนะครับผมซึ่งในโมบายก็ยังไม่มี พวกนี้เหมือนกันนะผมเป็น3เกรียนเทพที่แบบสุดติ่งกระดิ่งแมวที่สุดในของเวอร์ชัน PC นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเวอร์ชัน PC หรือว่าเวอร์ชัน mobile ของเราเนี่ยจะเหมือนกันแค่ไหนหรือว่าพี่ซันจะเอาอะไรลงไปอีกนะครับผมแล้วเราก็มารอติดตามเวอร์ชัน mobile กันเรื่อยๆนะครับผมอย่าเพิ่งลบเกมหรือว่าอย่าเพิ่ง refund กันนะครับผมเพราะว่าเกมเนี่ยยังมาไม่สุดนะครับเพิ่งพัฒนาเนาะใจะเย็นๆนะครับผมเหมือนท่านผู้ชมเล่นเกมไอ้พวก beta ท่านผู้ชมอย่าหวังว่ามันจะมีทุกอย่างนะครับผมมันก็ค่อยๆอัพเข้ามานั่นแหละนะครับผมเดี๋ยวกันท่านผู้ชมเบื่อไงใช่ปะท่านผู้ชมถ้าเอาอะไรเข้ามาแบบปุ้มเดียวไงท่านผู้ชมเบื่อปะผมว่าเบื่อเบื่อจริงเบื่อจริง โอเคสำหรับ EP นี้ก็เอาไว้เพียง1ดอกก็แล้วกันกุญแจนะครับผมหรือว่า EP หน้าเนี่ยเรามาหากุญแจดอกต่อไปกันต่อเฮ้ยไม่ได้หาดิไปทำลายกุญแจดอกต่อไปนะครับผมคือโจรนั่นเองนะครับผมและตอนนี้ผมก็เจ็บคอมากๆด้วยนะครับผม โอเคไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยถ้าหากชอบใจนะครับผม หรือว่าใครที่อยากเล่นตามก็ไปหาโหลดกันได้นะครับผมผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับผมไว้เจอกันในคลิปต่อไป see you again tomorrow next week next day next month next year นะครับผมแล้วก็ next EP นะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆรักทุกคนนะครับ